จบลงไปแล้วสำหรับศึกลีกครับในเกมที่แมนยูพ่ายคารังต่อเวสต์แฮมไปแบบช็อกแฟนบอลเจ้าถิ่น0-1ซึ่งพวกเขามาได้ประตูชัยตั้งแต่ช่วงต้นเกมนาทีที่ 9 จากมานูเอล ลานซินี่และถือว่าเป็นการแก้แค้นภายหลังเพิ่งแพ้ในเกมลีกมาเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งบนความพ่ายแพ้ของพลพรรคปีศาจแดงมีหลายเรื่องราวให้ได้พูดถึงเยอะเหลือเกินไล่ตั้งแต่การจัดทีมผลการแข่งขันและรายละเอียดในเกมว่าแล้วเดี๋ยวเรามาไล่เรียงดูกันหน่อยนะครับว่ามีประเด็นอะไรที่น่าสนใจบ้าง เริ่มต้นที่การจัดทัพของทั้งสองฝั่งครับเกมนี้แมนยูของโอเลกุนาโซชาเลือกที่จะเปลี่ยนทีมแบบยกแผงทั้ง 11 คนจากนัดที่ดวลเกมมาสุดสัปดาห์ซึ่งเปลี่ยนชนิดที่เรียกว่าเป็นนักเตะจากทีมชุดใหญ่ทั้งหมดไม่ได้มีดาวรุ่งมาผสมผสานกันเลยแม้แต่น้อยนายทวารโอกาสตกมาเป็นของดีแฮนเดอร์สันที่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงครั้งแรกในปีนี้ส่วนแผงแบ็กโฟก็นำมาโดยวิกตอร์ลินเดเลฟจับคู่กับเอริกไบยี่โดยมีฟูลแบ็กขนาบข้างซ้ายอย่างอเล็กเตเลสและเดียโกดาโลขยับมาที่แดนกลางมีทั้งฟานเดอร์เบกมาติดมาต้าส่วนเกมรุกที่น่าสนใจเกมนี้นะครับใช้เจดอนซันโชลงสนามพร้อมกับเจสซี่ลินกาส่วนหน้าเป้าเป็นอองโตนี่มาซิยาวส่วนฝั่งผู้มาเยือนเดวิดมอยเองก็เลือกจะปรับมาใช้ตัวสำรองเกือบทั้งหมดมีเพียงจารอดโบเว่นเพียงคนเดียวที่หลงเหลือจากมาสุดสัปดาห์ส่วนรายอื่นๆนะครับก็นำมาโดยเครกดอลสันมาร์คโนเบิลมานูเอลลานซินี่หรืออังเดรยาโมเลโกย้อนกลับไปหนึ่งในปัญหาที่แฟนบอลแมนยูเป็นห่วงและกังวลเป็นอย่างมากคือนักเตะในตำแหน่งเกมรุกทางฝั่งขวาที่ทีมต้องการใครสักคนมาอุดรอยรั่วตรงนั้นก่อนที่พวกเขาจะเดินหน้าคว้าตัวเจดอนซันโชมาเสริมทัพภายหลังการพยายามเจรจาอยู่เนิ่นนาน2 ปี 3 ปีและการเข้ามาของซานโชนะครับก็สร้างความกระชุ่มกระชวยหัวใจให้กับแฟนผีไม่ใช่น้อยเพราะนี่คือนักเตะที่ฟอร์มดีคงมาตรฐานไว้อย่างยอดเยี่ยมไม่ว่าจะเป็นเรื่องยิงเรื่องแอสซิสต์ได้เป็นกอบเป็นกำในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาแต่ทว่าตั้งแต่ย้ายมาใส่สีเสื้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับซานโชยังไม่อาจแสดงอิทธิฤทธิ์อะไรออกมาได้มากเท่าไหร่นักแถมยังไม่อาจสามารถยึดเป็น 11 ตัวจริงของทีมได้แบบถาวรอีกด้วยหนำซ้ำตำแหน่งที่เขาลงเล่นนะครับก็ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่พื้นที่เดียวกับที่ทีมต้องการในตอนแรกโดยที่ผ่านมานะครับในเกมใดที่ซานโชได้โอกาสลงสนามเจ้าตัวจะถูกบัญชามาว่าให้ไปฝั่งที่ตัวเองอยู่ทางฝั่งซ้ายของสนามซะเป็นส่วนใหญ่อย่างในเกมล่าสุดเจ้าตัวก็ลงเล่นในฐานะตัวรุกฝั่งซ้ายและให้ลินการ์ดขยับไปเล่นทางฝั่งขวาดังนั้นกับสิ่งที่เกิดขึ้นมันเลยดูขัดหูขัดตาไปเสียหน่อยนะครับซึ่งมันก็เกิดคำถามไปถึงตัวโซชาว่าตัวโซชากำลังคิดส้นเตนอะไรอยู่โอเคแม้นักเตะจะเล่นได้แต่มันเป็นการดึงศักยภาพของลูกทีมออกมาใช้ได้อย่างเต็มที่หรือเปล่านั่นน่ะซึ่งเกมนี้ถ้าใครไม่ได้ตื่นมาดูรายละเอียดในเกมนะครับแต่เพียงเปิดสถิติต่างๆดูอาจจะร้องอุทานเสียงหลงและแปลกใจไม่น้อยกับโอกาสที่แมนยูมีโอกาสง้างตีนยิงสูงถึง 27 รอบแต่ทว่าโอกาสจากการง้างตีนยิงที่มากมายขนาดนั้นพวกเขาสามารถยิงบอลให้ตรงกรอบได้เพียงแค่ 6 ครั้งซึ่งไอ้ที่จำนวนที่มันดูเยอะแยะนะมันก็ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้นายด่านคู่แข่งมากเท่าไหร่นักเพราะมันเกิดจากการยิงทิ้งยิงขว้างเรียกง่ายๆว่าไม่ได้แม้แต่จะเสียวเลยสักนิดเดียวก็ว่าได้ครับซึ่งเข้าใจว่าการครองบอลขยโยกบุกเข้าใส่คู่แข่งเป็นสิ่งที่ควรเกิดขึ้นในเกมนี้เนื่องด้วยทางฝั่งผู้มาเยือนเองก็มาเล่นเกมรับแบบเต็มอัตราศึกแต่ทว่าสิ่งที่ดูจะผิดแปลกไปคือการเข้าทำของทีมปีศาจแดงที่มันไม่มีความละเอียดแม้จะเป็นเพียงถ้วยบอลเล็กแต่อย่างน้อยก็ควรจะเน้นมากกว่านี้เพราะมันก็หมายถึงความสำเร็จที่ทีมควรจะมีมาประดับสโมสรไว้บ้างแมนยูก็ไม่สามารถเจาะเกมรับของคู่แข่งเข้าไปทำประตูได้การเปลี่ยนตัวมันจึงเกิดขึ้นการเปลี่ยนตัวครั้งแรกเกิดขึ้นนาทีที่ 12 ถือว่าตอบโจทย์อย่างทีเดียวในการเลือกเมสันกรีนวูดมาแทนที่ของควรมาต้ามาทำให้แฟนบอลสามารถหวังพึ่งพาความเฉียบคมของฝีเท้าคนนี้ได้ อีกทั้งมันยังแสดงให้เห็นว่าไอ้ไม้เขียวเมื่ออยู่ในสนามนะครับเหมือนเป็นการปลุกวิญญาณเกมรุกของทีมและเจ้าตัวก็มีโอกาสหลุดเข้าไปยิงประตู หลังจากนั้นอีกราวๆ10 นาทีโซชาก็เริ่มขยับปรับมาอีกครั้งด้วยการส่งบรูโน่ แฟร์นันเดสกับแอนโทนี เอลังกาลงสนามมาแทนที่ของเจสซี่ลินการ์ดและอเล็กเตเลสซึ่งถึงตรงนี้นะครับบางทีมันอาจจะขัดใจแฟนบอลอยู่บ้างตรงที่ทำไมไม่ถึงเลือกถอดอองโตนี่มาซิยาวที่เล่นเหมือนไร้วิญญาณและเลือกจะเก็บลินการ์ดที่กำลังมั่นใจอยู่ในสนามต่อไป ซึ่งต้องเรียนตามตรงนะครับว่าเจ้าของฉายาน้องมากไม่อาจจะสร้างความแตกต่างส้นตีนอะไรได้แถมเหมือนโดนลักพาตัวออกจากสนามไปเสียอย่างนั้น มีจังหวะที่ควรยิงควรจะวิ่งหาช่องหรือวางตัวเองอยู่ในกรอบเขตโทษเพื่อยิงประตู แต่ทว่าไม่พบเงาของผู้ชายคนนี้เลย และด้วยเหตุนี้แหละครับมันเลยเป็นที่มาของความต่างระหว่างการมี Ronaldo และเอดิสันคาวานี่ยืนค้ำเป็นหัวหอกอยู่ในสนามนั่นแหละ ถามเราว่าถ้วยลีกครับมันน่าดึงดูดความน่าสนใจมากเท่าไหร่คงยกมือตอบได้แบบทันท่วงทีว่าไม่ได้มีอิทธิพลมากขนาดนั้น เพราะถ้าเราไล่เรียงดูการจัดทีมของหลายสโมสรจะพบว่าต่างให้โอกาสเหล่าแข้งตัวสำรองและดาวรุ่งลงมาเก็บประสบการณ์ในถ้วยนี้แทบทั้งนั้น แต่ทว่ากับแมนยูเหมือนเป็นทีมที่ละไว้ด้วยเหตุผลดังกล่าวแม้จะเป็นถ้วยเล็กสุดที่ลงเล่นแต่ทว่าในชั่วโมงนี้ต้องยอมรับว่าสถานการณ์ของทีมบวกกับความกดดันที่ถาโถมของโซชา มันแทบจะมัดมือชกว่าต้องเอาชนะให้ได้กับถ้วยใบนี้ เพื่ออย่างน้อยจะได้มีความสำเร็จหลั่งไหลเข้ามายังสโมสรบ้าง และมันยังเป็นการคลายความกดดันของตัวกุนซือมือเปล่ามาตลอดตั้งแต่เข้ามาคุมทีม อย่างไรก็ตามนะครับมันกลายเป็นว่าโซชาและลูกทีมตอนนี้ทิ้งถ้วยฟุตบอลใบนี้ที่แฟนบอลหวังไว้ตั้งแต่รอบแรกที่ลงเล่นเสียอย่างนั้น ดังนั้นแล้วอย่าไปมัวอ้างเลยครับว่าถ้วยเล็กไม่อยากได้ เพราะว่าอย่างน้อยมันก็พิสูจน์ให้เห็นถึงอะไรหลายๆอย่าง โดยเฉพาะเรื่องของความสำเร็จที่แฟนบอลทวินหาอย่างมากในชั่วโมงนี้ โซชา ผมว่าออกเหอะ